รอง อ่ะเข้ามากันนะครับนะเอ่อพิมพ์ของขวัญและตามด้วยคำถามได้เลยนะครับนะใครใครจะถามอะไรก็พิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามานะก็อย่างที่เล่าอ่ะเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะว่านับวันมันจะมีแต่ภัยร้ายต่างๆนะมันมีแต่ภัยร้ายในที่นี้คือภัยเศรษฐกิจหนึ่งภัยการเงินภัยภัยเศรษฐกิจภัยทางการเงินภัยทางสงครามรบกันทั่วโลก นับวันโลกเรามันมันจะเริ่มเข้าไปอยู่ในในเรียกว่าจุดอับจุดอับ
ภัยเศรษฐกิจ ภัยการเงิน ภัยสงคราม
ไอ้แฟนที่คบอยู่รู้สึกยังไง ห่วงเราไหมคะไพ่บอกทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วในที่นี้เขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณนะไพ่ว่าอย่างนี้นะเออรู้สึกผูกพันกับคุณอยู่นะ
อืม
ไพ่ว่าอย่างนี้นะ รู้สึกผูกพันอยู่นี่ครับนะนะเดี๋ยวเขาจะติดต่ออยู่เสมอนะครับนะอ่าเขารู้สึกผูกพันนะไอซ์นะ ขอบคุณนะครับสำหรับหัวดอกกุหลาบนะ ก็อย่างที่เล่าว่าถ้าพี่ทรัมป์กลับมาใช่จำได้ไหมว่าโควิดอ่ะเกิดในยุคใครยุคพี่ทรัมป์ เพราะอะไรสงคราม